ผู้หญิงคนนี้เนี่ยผมจะให้ทดลองงานเป็นภรรยาผม3 เดือน
คุณเพื่อนจะชอบใครจะรักใครก็ช่างแต่อย่ารักคุณปัด
ทำไมคุณต้องดีเขานักหนาทั้งที่เขาก็ทำร้ายคุณ
เพราะเขาได้ชื่อว่าเป็นสามีของฉัน
ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณถึงโสดมาได้ตั้งนานไม่รักคนอื่นแล้วคนอื่นที่ไหนจะรักคุณ
คุณก็ไม่ได้มีป้ายแขวนคอด้วยว่าคุณเนี่ยมีสามีแล้วผมจะถือว่าคุณโสด
ไหนเธอบอกฉันอีกทีสิว่าฉันเป็นอะไร
พยามาสุราชค่ะ
ถ้าเธอพูดแบบนี้อีกทีนึงเนี่ยนะ ฉันจะจูบเธอ
คนที่ร้ายคือคนที่รักจนหมด
มัจจุราชสีน้ำผึ้งเร็วๆนี้ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมข่าวแรกวันนี้เราไปดูคู่รักซุปตาพี่นกชายและพี่นกหญิงที่ทั้งคู่ควงกันมาเปิดใจครั้งแรกทุกเรื่องงานนี้นอกเหนือจากเทคนิคครองคู่ให้หนุ่มสาวคนดังดูเอาเป็นแบบอย่างแล้ว ยังมีคลิปในข่าวที่ทุกคนรอคอยมาให้ดูกันด้วยล่ะค่ะ
เป็นตัวอย่างรักนิรันดร์ของวงการบันเทิงจริงๆค่ะโดยพี่นกฉัตรชัยกับพี่นกสินใจควงคู่มาเปิดใจด้วยกันในหลายฐานะทั้งฐานะพ่อแม่คนดังฐานะพระเอกนางเอกในตำนานและในฐานะผู้จัดซึ่งกำลังขมักเขม้นสร้างละครเรื่องคุณชายรณพีมาลงจอเป็นเรื่องสุดท้ายของซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพและงานนี้ไม่ได้มาสวีทให้ดูกันแค่2คนแต่พ่อนกแม่นกยังโดนเซอร์ไพรส์จากลูกๆทั้ง3น้องกันน้องบอมและน้องดอมที่มาร่วมเวทีด้วยการเข็นเค้กแต่งงานสูง3ชั้นมาให้พ่อนกแม่นกได้ตัดเค้กออกสื่อด้วยกันอีกครั้งอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาแฟนคลับตำนานสองนกห้ามพลาดรายการสามแซ่บเด็ดขาดวันพุธนี้ 5 ทุ่ม 15 นาทีค่ะ
เห็นมา เฮ้ยแล้วมีนี้ด้วยมันหมายถึงลงมา
มันไม่ได้
ทำเป็นว่าทำเป็นว่า
ที่เล่นให้เหมือนหน่อยค่ะเล่นให้เหมือนค่ะ เสมือนว่าเป็นเค้กจริง
นั่นแหละแล้วก็ลง
ด้านว่าที่ละครฮอตมัจจุราชสีน้ำผึ้งก็กำลังเตรียมนับถอยหลังลงจออาทิตย์หน้านี้ก็ปิดกล้องกันเรียบร้อยโรงเรียนบรอดแคสต์แล้วค่ะบอสหน่องอรุโนชาก็เลยรวมพลเลี้ยงฉลองให้เหล่านักแสดงและทีมงานได้เฮฮาหลังจากเหนื่อยขึ้นล่องเหนืออยู่หลายจังหวัดกันนานถึง9เดือนงานนี้คู่พระนางเคนธีรเดชน้ำตาลพิจักขณาตะวริศสายป่านอภิญญาเดี่ยวสุริยนต์ไอซ์อภิสดามากันครบทีมแถมยังมีสาวมิ้นท์มินทิตามาโชว์เพลงประกอบละครเพราะๆให้ได้ฟังกันก่อนใครอีกด้วยพร้อมกับได้ดูตัวอย่างละครและเบื้องหลังหลุดๆสุด รวมกันโดยเหล่านักแสดงต่างก็ประสานเสียงว่าตื่นเต้นกับผลงานของตัวเองที่กำลังจะลงจอกันทั่วหน้าโดยเฉพาะนางเอกน้องใหม่น้องน้ำตาลที่ลุ้นสุดตัวกับละครเรื่องแรกในชีวิตค่ะ
ฉันนี่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณถึงโสดมาได้ตั้งนานไม่รักคนอื่น
ดี ดีก็นี่แหละน่ารักดังแน่นอนเดี๋ยววันแรกรอดู ครับ
ก็ต้องในเรื่องก็คือต้องถูกเขากระทำแบบ จับไปเป็นคนใช้เป็นนั่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างจะร้องไห้เยอะแล้วก็ไกลตัวเหมือนกันค่ะ
เห็นใจร้ายอีกแล้วเรื่องนี้
ครับ ก็ใจร้าย <laughs> ตามนั้น
ก็วันที่ 13 พฤษภาคมนี้ค่ะเป็นตอนแรกค่ะยังไงก็ขอฝากละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งด้วยนะคะรับรองว่าเข้มข้นน่าติดตามแน่นอนค่ะ
ครับห้ามพลาดครับเสนอทุกวันจันทร์อังคารครับ
มัจจุราชสีน้ำผึ้งนี่เข้มข้นทั้งในจอและนอกจอจริงๆนะคะพี่เคนธีรเดชก็เป็นมัจจุราชที่หล่อที่สุดดีใจจังเลยค่ะที่จะได้ดูเร็วๆนี้แล้ว
ฟากสุดหล่อไมค์พิรัชต์ก็เตรียมคืนเวทีกับคอนเสิร์ต3ทหารเสือสาว Limited Edition Live Show ด้วยการเป็นแขกรับเชิญแท็กทีมน้องใหม่มาแรงสุดในเรื่องมายาตะวันหนุ่มอาเธอร์เบญจกุลและกองทัพกิกดนัยเตาอดิศรใบเฟิร์นโมนาซ้อมเต้นเพลงคนไหนโสดที่กำลังดังสนั่นซึ่งงานนี้พ่อค้าไมค์รีบขายของว่าครั้งนี้จะเป็นโชว์พิเศษที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน 7 พฤษภาคมนี้มาเจอกันได้ที่ Central World จองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
เป็นโชว์พิเศษครับผมเป็นเพลงที่ผมไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนด้วยครับผมแล้วก็เป็นเพลงของ อเมริกาด้วยอยากจะให้ทุกๆคนนะครับไป ได้ดูกันสดๆในงานนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับผมยังไงก็ มากันเยอะๆนะครับ
เป็นไงครับวันนี้
สนุกมากค่ะท่าเต้นนี่แบบว่า
ผิวเลยครับ
สุดยอดมากท่าเต้นนี่ต้องดูค่ะ
โมนานี่โมนาน้องใหม่ของเราเป็นไงเต้น
ก็วันนี้รู้สึกสนุกมากเลยค่ะก็ได้มาเต้นกับพวกพี่ๆพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างเต็มที่อะค่ะ
แต่ว่าที่วันนี้โชว์เนี่ยอดีตบอยแบนด์ของเราเป็นไงครับพี่เต๋า วันนี้ไหวไหมพี่
ผมว่าคงต้องรื้อฟื้นกันหน่อยแล้วฮะมาเจอท่าแบบว่าเยอะๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแต่ก็เห็นน้องๆเต้นแล้วก็พี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ <laughs> กี่ครับกี่เต้นเก่งครับ
โอ้ไม่พี่วันนี้ก็ อาศัยก้นผิวฮะก้นผิว <laughs> เอวดีอะไรประมาณนี้โอ้โหก็ฟังจากเพลงแล้วก็เพลงก็ยากนะชื่อเพลงคนไหนโสดนะครับของแกงส้มกับ โดมเดอะสตาร์ก็เป็นเพลงที่สนุกแต่ว่าร้องยากแล้วก็ท่าเต้นก็ค่อนข้างยากนะ
ใช่ครับพี่คือสเต็ปมันเยอะแล้วยิ่งพวกเราเนี่ยเป็นผู้ชาย
โชว์หน่อยได้ไหม
โอ้พี่แค่ท่าแรกยังจำไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ก็ในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอเชิญคนไหนที่ยังไม่มีบัตรนะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแล้วไปเจอกันครับมีนักแสดงจากสามทหารเสือสาวทุกคนนะครับแล้วก็จะมีแขกรับเชิญอีก2คนคือไมค์พิรัตน์แล้วก็ ETC ด้วยครับรับรองจัดเต็ม
นางเอกซิริต้าคนสวยก็พักเบรกจากการปล่อยพลังแข่งกับสองพระนางขั้นเทพแอนทองและติ๊กเจดในละครอย่าลืมฉันออกมาดูโลกภายนอกบ้างค่ะโดยมาทำหน้าที่ที่น่าชื่นชมกับเพื่อนนักแสดงอย่างหยาดทิพย์อาร์ตพศุตม์บอยพิษณุและมิ้นท์มิทิตา ชวนคนไทยหยุดโลกร้อนกับ Stop Hot Concert ครั้งที่ 1 ที่ลาน Central World จัดโดยค่าย Search Entertainment ในงานมีกิจกรรมหนาแน่น ให้ทำดีเพื่อช่วยโลกลดพลังงาน ไฮไลท์อยู่ที่คอนเสิร์ต Stop Hot ของเหล่านักแสดงแบบจุใจ 1 ชั่วโมงเต็ม นานๆจะได้ฟังสาวริต้ามาร้องเพลงกันที ต้องบอกว่าเสียงใสกิ้งเหมือนจิ้งหรีดดื่มน้ำค้างบริสุทธิ์มาขึ้นเวทีเลยค่ะ และคอนเสิร์ต Stop Hot ครั้งนี้ จะจัดรณรงค์ให้คนไทยช่วยลดโลกร้อนกันตลอดปีนี้ 5 จังหวัดทั่วไทยทั้งอุบล สุราษฎร์ ชลบุรี เชียงราย และเชียงใหม่ค่ะ
ขอเสียงให้กับน้องหยาดทิพย์ด้วย สักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
เรตติ้งละครดีตั้งแต่วันแรกจนใกล้จบทีมละครแผนร้ายพ่ายรักเลยมีกำลังใจดีๆเดินสายทำบุญกันไม่ยอมหยุดเมื่อเช้าฟ้าเปิดให้เด็ก 77 ชีวิตจากมูลนิธินิมิตใหม่จังหวัดเชียงราย เดินทางมารับมอบเงินจากการขายเสื้อกระปุกออมสินละครแผนร้ายพ่ายรักมอบรักแด่น้องจำนวน 40,000 บาท พร้อมด้วยอุปกรณ์กีฬาเครื่องเรียนเสื้อผ้าตุ๊กตาจากนิตยสาร F3 โดยมีผู้จัดใจดีหน้าประจำเอิร์นนิธิพัฒน์พี่อาร์มวิบูลย์และพระเอกอาเล็กธีรเดชนำแก๊งนางฟ้าใบเฟิร์นทับทิมปรางมีนมามอบความสุขให้น้องๆทานอาหารกลางวันด้วยกันแล้วยังพาไปเปิดโลกกว้างในมูลนิธิลูกพระดาบทอีกด้วยค่ะ
ในวันที่ 2 วันที่ 3 พฤษภาคมวันพฤหัสศุกร์นี้ก็จะมีการจำหน่ายเสื้อที่ตลาดนัดดาราเป็นเสื้อยืดจากละครแผนร้ายพ่ายรัก แล้วก็จะมีกระปุกออมสินหมูน้อยด้วยหมูปุ๊กลุก ซึ่งรายได้ตรงนี้เราก็จะนำไปช่วยเหลือบริจาคให้มูลนิธิต่างๆนานาอีกนะครับ แล้วก็ฝากติดตามละครแผนร้ายพ่ายรักด้วยนะครับ ตอนนี้ละครกำลังเข้มข้นมาก ผมเชื่อว่าเนี่ยตอนท้ายๆโอ้โหเนื้อแน่นแบบยิ่งน้องเล็กออกมาเนี่ยโอ้โห
ทุกคู่มีเซอร์ไพรส์ทุกคู่มีเซอร์ไพรส์
ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะรวมกำลังและร่วมลุ้นกันว่าหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิเขาจะถอดใจขายฟาร์มหมูสีชมพูตาดำๆหรือเปล่า ไปเอาใจช่วยกันนะคะ ในละครแผนร้ายพ่ายรักค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากเท็ดเบเกอร์วันหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ